ครับ วันนี้ครูแม็กมาดูอ้อยที่ฉีดพ่นด้วยสามสหาย เป็นอ้อยตอตอแรกอายุสามเดือนครับ มาดูความงามครับสามเดือน อ้อยสามเดือน ใบใหญ่ใบเขียวใบหนาใบมัน แตกกอได้ดีมาก นี่เห็นไหมครับนี่ แต่ละลำดูนี่ครับนี่ อ้อยสามเดือนนะ นี่มันใหญ่กว่าโปรตีนแล้วหนึ่งสองสามสี่กอหนึ่งอยู่ประมาณยี่สิบลำเลยทีเดียวครับต่อหนึ่งกอ ให้ดู หญ้าก็มีบ้างเล็กน้อยนะฮะแต่ว่ามันไม่ใช่ปัญหาอะไรเลยสำหรับหญ้านะครับ เพราะว่าเนี่ย ครูแม็กเอายาลัวแค่ครั้งเดียวจบแล้วครับ นอนเบื้องโลดบันนี้ครับทาเอาครับเงินบาทเนี่ยปีนาครับ ปีนาขายได้อีกครับ นี่แปลงนี้ก็ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ตันต่อไร่อยู่แล้วนะครับ นี่ดู เอาม่อนเข้ามาให้ดู เห็นบ่ครับเนี่ย ใบมันใหญ่มันหนาปันไดให้เบิ้งเบิ้งครับครับ อ้อยผู้ใดนั่ง อ้อยผู้ใดลั่ง อ้อยผู้ใดมันบ่ใหญ่มันบ่ยืดคอ มันบ่เขียว ให้เฝ้าเอาสามสหายไปสีดพ่นครับ แต่ขยักมันยังบ่พอใจครับ เอาสามสหายพัดสูตรพรีเมียม รับรองว่าทุกคนที่ตกตะลึงตื่นกับอ้อยที่มันใบใหญ่ใบหนาใบมันจังซีครับ